สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องข้อดีข้อเสียและข้อจำกัดของ Discord ซึ่งก่อนที่เราจะไปทราบถึงข้อดีข้อเสียของ Discord นั้น เรามาดูเหตุผลที่เราเลือกใช้ Discord กันก่อนเลยค่ะ เหตุผลที่เลือกใช้ Discord หนึ่ง เลย มีความหลากหลายในรูปแบบการใช้งาน สอง มีความเสถียรในการใช้งาน สาม เป็นแอปฟรี และยังสามารถอัปเกรดได้ แต่ในส่วนนี้ต้องเสียเงิน สี่ ใช้เป็นสื่อกลางในการสอน และยังสามารถโต้ตอบกันได้อย่างเรียลไทม์ ห้า ไม่จำเจเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น และ หก มีความใช้ง่าย โหลดง่าย ซึ่งใน Discord เขาสามารถใช้ได้ในทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี เครื่องคอมพิวเตอร์พกพาหรือที่เราเรียกว่าโน้ตบุ๊ก และยังสามารถใช้ได้ในโทรศัพท์แท็บเล็ตของเราได้อีกด้วย ซึ่งเราก็ได้รู้เหตุผลของการที่เราเลือกใช้ Discord กันไปแล้ว ต่อไปเป็นข้อดีของ Discord ข้อดีของ Discord หนึ่ง รองรับผู้เข้าเรียนได้ไม่จำกัด สอง สามารถแชร์หน้าจอและเปิดกล้องได้ สาม สร้างห้องแชทแยกได้เยอะ สี่ สามารถเปิดปิดไมค์รายบุคคลได้ ห้า รองรับหลายระบบ ซึ่งสามารถรองรับได้ทั้ง iOS Android และ หก มีบอร์ดที่สามารถช่วยในการเรียนการสอน ซึ่งเมื่อทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เรามาดูข้อเสียของ Discord กันเลยค่ะ ข้อเสียอย่างแรกก็คือจำกัดความละเอียดในการแชร์หน้าจอ สอง มีความยุ่งยากในการเชิญบอร์ด สาม พื้นหลังในการวิดีโอคอลมีน้อย และ สี่ เสียงไม่ออกหรือที่เรียกว่า อาร์ ที ซี ซึ่งในส่วนนี้เราจำเป็นต้องออกและเข้าใหม่นั่นเอง และมาดูข้อจำกัดของ Discord ข้อจำกัดของ Discord ก็คือ ก็ยังมีบางสิ่งที่ยังไม่พร้อมต่อการเรียนออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ หรือในโรงเรียนใหญ่ๆที่นักเรียนต้องเรียนคลาสเดียวกัน ถ้าพูดถึงฟีเจอร์ที่ขาดไปและสำคัญมากในการเรียนออนไลน์ก็คือการยกมือที่ Discord ไม่มี และการแชร์หน้าจอที่บางครั้งมีเสียง ไม่มีเสียง และอีกอย่างก็คือจำกัดเพียงแค่ ยี่สิบห้า คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเรียนใน Discord ในโรงเรียนใหญ่ๆ มักจะไม่ใช่คำตอบของฝ่าย ไอ ที ของโรงเรียนเท่าที่ควร ด้วยระบบหลายๆ อย่างที่ยังไม่เอื้ออำนวยต่อการสอนของครูหลายๆ คน และการทำเอกสารที่ค่อนข้างยุ่งยาก เพราะฉะนั้น Discord ยังไม่มีฟีเจอร์ที่สนับสนุนการเรียนออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ใช่ว่าในตอนนี้ใช้สอนไม่ได้ แต่ฟีเจอร์หลายๆ อย่างมันยังไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดเก็บข้อมูลของนักเรียนมากนัก สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอข้อดีข้อเสียและข้อจำกัดของ Discord ไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ